สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ รีวิวปิดการขายสินค้านะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามนะคะ รุ่นบิ๊กจิ๋ว88 นะคะบิ๊กจิ๋ว88 หางโป่งนะคะ ราคา 12,500 บาทนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ลูกค้าจากอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ลูกค้าจากอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าที่ร้านของเรานะคะสำหรับราคาโครงบิ๊กจิ๋ว88 ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานบิ๊กจิ๋ว88 หางโป่งนะคะ 12,500 บาทนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ ร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เรามีบริการจัดส่งนะคะ ค่าขนส่งคิดตามระยะทางโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าขนส่งกันได้เลยนะคะ นี่นะคะสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะกับโครงบิ๊กจิ๋ว88 หางโป่งนะคะ 12,500 บาท ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ ร้านชาญชัยแทรกเตอร์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะมาดูสินค้าตัวจริง ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ นี่นะคะ ขอบพระคุณลูกค้านครสวรรค์มาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ